ชมพระรอดพิมพ์กลางอีกสักองค์หนึ่งนะครับ เพื่อ ความเข้าใจอันดีสำหรับบรรดาญาติธรรมทั้งหลายนะครับ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่นะครับ คน มักจะ ไม่ค่อยได้ชมพิมพ์กลางสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก เป็นพระที่ ค่อนข้างจะ หายากอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับพิมพ์กลาง ที่เป็นบล็อกนี้นะครับ โอกาสที่เราจะพบเห็นก็ค่อนข้างจะมีน้อย ระหว่าง เนื้อข้างในกับเนื้อข้างนอก ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน ระหว่างเนื้อข้างนอกกับเนื้อข้างในก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม ส่วนที่อยากจะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับให้ดูกันก็คือ ถ้าเป็นพิมพ์กลางสังเกตดูง่ายๆนะครับในเรื่องของ ดอกไม้หรือใบไม้นะครับ ตัวใบไม้เนี่ยค่อนข้างจะมีความคมชัดกว่า พิมพ์เล็กกับ พิมพ์ใหญ่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนๆก็ตามสำหรับพิมพ์กลาง เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ อยากจะให้บรรดาญาติธรรมทั้งหลายได้รับชมกัน ให้สังเกตง่ายๆคือถ้าเราจะแบ่งแยกระหว่างพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ ก็ให้เราดูที่ตรงใบไม้นะครับ หรือเล็กหรือบางท่านก็เรียกว่าใบโพนะครับ ก็จะมีลักษณะที่ ค่อนข้างจะคมชัดกว่า พิมพ์ ใหญ่กับพิมพ์กลางกันกับพิมพ์เล็กกัน เวลาเราศึกษาบางครั้งนี่เวลาถ่ายแบบนี้นะครับโอกาสที่ จะให้ท่านได้เห็นความแตกต่างก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า พระรอด แม้จะมีอยู่ทั้งหมด อยู่3พิมพ์ด้วยกันแต่ลักษณะของหน้าตาทั้งหมด3พิมพ์ ก็ค่อนข้างจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่สิ่งที่เราจะแยกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์กลางก็อย่างที่ได้เรียนให้กับบรรดาญาติธรรม ที่กำลังรับชมอยู่ ว่าเราจะต้องดูตรงที่ ใบไม้นะครับ ที่ใบไม้รอบองค์พระก็จะมีความคมชัดมากกว่า พิมพ์ไหนๆนะครับนี่ก็คือพิมพ์กลาง ที่ให้พวกเราได้เห็นกันนะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจอันดี เวลาเราศึกษาอะไรก็อยากจะให้ศึกษาให้ครบถ้วนนะครับ อย่างชุดที่ถ่ายไป เป็นชุดที่แล้วเป็นพิมพ์ ใหญ่กันนะครับ แต่ส่วนสำหรับ ที่นำมาถ่าย จะถ่ายให้ชมเนี่ยก็จะเป็นกลายเป็นพิมพ์กลางกัน ส่วนพิมพ์เล็กก็เดี๋ยวถัดไปนะครับ ก็จะค่อยๆนำพิมพ์เล็ก ออกมาถ่ายให้บรรดาญาติธรรม ที่กำลังศึกษากัน ให้ได้ศึกษากันให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้น เนื่องจากพระรอดนะครับเป็นพระที่มีราคาที่ค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นพระที่ มีการ ปลอมกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ จากที่เราเห็นอยู่ใน Facebook เนี่ยก็มีเป็นจำนวนมากทีเดียว โอกาสที่เราจะแยกแยะว่าอันไหนแท้อันไหนปลอม ก็ค่อนข้างจะยากสำหรับท่านที่ ไม่เคย ได้ดูบ่อยๆ หรือไม่ได้ดูจนเกิดความเคยชิน แต่ถ้า ท่านไหนที่ได้ดูจนเกิดความเคยชินก็จะรู้ไปเองว่า อันไหนแท้อันไหนเก๊นะครับ นั่นเป็นส่วนที่สำคัญที่อยากจะนำมาเรียนมาฝากบรรดาญาติธรรมทั้งหลาย ซึ่งในแต่ละ พิมพ์ก็จะมีด้วยกันอยู่หลายบล็อกนะครับ ไม่ใช่ว่ามี พิมพ์ละบล็อกแค่นั้นเอง จึงถือโอกาสนี้นำมาให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมกัน ให้ได้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้ ก็สมควรแก่เวลาครับ